สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนพดลโตชาลีครับ รับบทเป็นชาวบ้านครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนนท์สุขพรครับรับบทเป็นพญานก
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนกรสิงห์ไคครับ รับบทเป็นเต่าครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชบา รับบทเป็นแม่เหยี่ยวค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจุฑามาศทองสะอาดรับบทเป็นลูกเหยี่ยวค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเอกนาวีครับ รับบทเป็นพิธีกรครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชยานันท์บุญเตียว รับบทเป็นพิธีกรค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงน้ำขวัญมุจิต รับบทเป็นลูกเหยี่ยวค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสุการบุญคุ้ม รับบทเป็นพ่อเหยี่ยวครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนาวินตุ้มสุวรรณ รับบทเป็นพญาราชสีห์ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวัชรพลแซ่ชูรับบทเป็นชาวบ้านครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพัชพลชุมรักษาครับ ผมรับบทเป็นชาวบ้านครับ
วันนี้เราจะมาแสดงชาดกเรื่องมหาอุกกุสชาดกครับ
มารับชมรับฟังกันได้เลยนะคะ
กาลครั้งหนึ่งในที่ไม่ไกลจากหมู่บ้าน มีป่าใหญ่อยู่แห่งหนึ่ง ในป่า มีสระน้ำเป็นที่อาศัยของสัตว์สี่ชนิด ได้แก่ เหยี่ยวสองสามีภรรยา พญานกออก เต่าและราชสีห์
วันหนึ่งเหยี่ยวสองสามีภรรยาได้ปรึกษากันถึงการมีลูก เหยี่ยวผู้เป็นภรรยากล่าวว่า ตั้งแต่มานี้เรายังไม่มีเพื่อนเลย หากเกิดอันตรายขึ้นมาเราจะไปพึ่งพาใคร เราควรไปผูกมิตรกับสัตว์ทั้งสามตัวเสียก่อน
ยินดี เจ้ายินดีเป็นเพื่อนกับข้าไหม ยินดี เจ้ายินดีเป็นเพื่อนกับข้าไหม
ยินดี
เหยี่ยวผู้เป็นสามีเห็นด้วยจึงไปผูกมิตรกับสัตว์ทั้งสามตัว เมื่อผูกมิตรแล้วได้ไปทำรังอยู่ที่ต้นกระทุ่มข้างสระน้ำ ไม่นานก็มีลูกน้อยสองตัว
วันหนึ่งพวกพรานป่าพากันออกล่าสัตว์ แต่ไม่ได้สัตว์อะไรเลย จึงคิดจะจับปลาและเต่าแทน เมื่อตกค่ำได้ก่อกองไฟขึ้น ควันลอยเข้าไปเข้าตาลูกเหยี่ยว ลูกเหยี่ยวจึงส่งเสียงร้องด้วยความกลัว
พญานกออก พวกพรานป่าเมื่อได้ยินเสียงร้องของลูกเหยี่ยวก็ดีใจอยากได้ลูกเหยี่ยวมาเป็นอาหาร จึงช่วยกันสุมไฟให้ลุกโพลง แม่เหยี่ยวบอกพ่อเหยี่ยวให้ไปขอความช่วยเหลือจากพญานกออกเต่า พญานกออกได้ใช้น้ำวิทน้ำมา จากสระ มาดับไฟที่พวกพรานป่าได้ก่อขึ้น แม่เหยี่ยวบอกพ่อเหยี่ยวให้ไปขอความช่วยเหลือจากเต่า เต่าค่อยๆว่ายน้ำมาใกล้ฝั่งเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของพวกพรานป่า แม่เหยี่ยวบอกพ่อเหยี่ยวให้ไปขอความไม่ใช่ บอกก่อนก็ได้ บอกพ่อเหยี่ยวให้ไปช่วยเหลือ ไปช่วยเหลือแม่ไม่ใช่ แม่เหยี่ยวบอกพ่อเหยี่ยวให้ไปช่วยเหลือ ขอความช่วยเหลือ จากราชสีห์ ราชสีห์เดินออกมาส่งเสียงร้อง คำรามพวกพรานป่า หนีวิ่งหนีไปคนละทิศคนละทาง
จากน้ำใจของสัตว์ต่างๆที่เป็นมิตรแท้ ทำให้ความสุขของเหยี่ยวสองสามีภรรยาและสัตว์ทุกตัวกลับคืนมาอีกครั้ง ชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า มิตรแท้สามารถช่วยเหลือได้ในยามที่ทุกข์ยาก